แรงที่สุดของมูลาดอยู่ไหนกันนะเฮ้ยบมูไลไอตัวนี้เรียบร้อยจ้าแรงจัดๆไปกันจับจับจัปจับจมบจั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 บๆับๆับจับจั มูลาน,นะครับถือว่าเป็นตัวที่เก่งมากๆเลยครับเมื่อเล่นในแรงนะครับไม่ว่าจะฟาร์มหรือออฟเลนหรือว่าไปโรมิงวันนี้ผมก็เลยจะมาทําแรงที่สุดให้ทุกคนได้ดูกันเพราะคนขอมาเยอะมาก <c oughs> มากระสอบทรายของเราครับก็คือน้องยอนคนดีคนเดิมครับ ที่ไม่มีของการอะไรเลยไอเทมนะครับเราไปเริ่มกันที่ชิ้นแรกกันเลยดีกว่าดิวคิดว่าถ้าปาดแรงที่สุดเนี่ยจะต้องเป็นไอเทมอะไรโอเกนเปียเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าโอเกนเปียาทำดาเบทไปได้ที่เท่าไหร่ครับช้ำช้ำช้ำชชชชเหลือ3870ัแแต่พี่ว่านะมูร่าเนี่ยเป็นตัวละครที่พี่เจอกเกาะอยู่แล้วพี่ว่าดาบแดงจัดไปเหลือ3 6 2 1แรงกว่าครับเราไปสู่ชิ้นที่4กันครับดิวว่าเป็นอะไรโอเกนเปียเดี๋ยวมาลองดูกันครับเหลื3 0 7 1 เดี๋ยวเราไปลองดูดาบแดงอีกเล่มไหมเล่งแล้วก็เหลือสองพันเจ็ดครับดาบแดงสเล่มแรงกว่าชินที่หดิวคิวเป็นอะไรบเกนตะปิ้อเหลือสองพันยี่สิบสองลองดาบแดงอีกเล่มเลยดีกว่าโอ้เหลือพันหกเราไปดูชิ้นสุดท้ายดีกว่ามันจะเป็นดาบแดงสี่เล่มเลยไหมลองดูไหมไม่เอาโบเกนหรอโบเกนไมาแล้วดูไม่มีค่าเลยเหลือสี่ร้อยสา เดี๋ยวผมจะลองเอารองเท้าออกกันดูนะครับและนี่คือมูลาดห้าเล่มห้าเล่มครับผมย้อนเลือนเจ็ดพันเชับชชชชชชอ๋อตายเลยหยาบแดงห้าเล่มนะครับผมก็เพิ่งเคยเจอนะครับแต่ว่าครับเพื่อคนดูเราจะไปทําให้ดูกันนะครับไปดูกันเฮยสำหรับลูนนะครับผมก็ใส่เป็นเจาะร้อยเต็มๆมาเลยครับอันกลางเป็นแอนิซินเนตนะครับและพลังแฝงนะครับก็เป็นเคิร์ดออฟเดตครับ ตามนี้เลยฮะและตอนนี้ครับเราเวลสีแล้วครับแล้วผมก็จะไปไฟข้างบนขอเข้าไปแทงชึบชึบชึบชบขอขอทีนึงจังเลยเปิดได้สวยครับและผมได้เอาคูดาแล้วครับและตอนนี้ครับผมก็ได้โซรีเวอร์แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองไปบวกดูนะครับว่าเป็นไง3าหนึ่งและผมมาแทงเข้าเอลซูชึบเอลซูตายคู่เข้าไปตับชึอุ้ยมันฟิกเกอร์อุ้ยตะกบอะไรวะเนี่ย เราไปฟาร์มเอาดาบแดงชิ้นแรกกันดีกว่าครับดาบแดงด้วยรู้หรือเปล่าวันนี้เราจะต้องออกดาบแดงกัน5เล่มถึงว่าตีพี่มาฟาร์มแต่ก่อนที่เราจะไปดูดาบแดงชิ้นแรกนะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามแ็นกระตุ้นให้กันด้วยนะครับขอบคุณครับและด้วยบารมีของตีมี่ครับผมตอนนี้พวกเราได้ดาบแดงกันแล้วครับในนาทีที่6ครับเดี๋ยวเราจะไปลองฟันให้ดูกันว่าจะแรงขนาดไหนครับเข้าไปจับใส่กบชิ้นจิๆว้าวกบโดนครึ่งพ่อเลยครับสำหรับการมีดาบแดงครับขอสับอีกรอบหนึ่งกบอย ไปไกลเกินไม่มีใครกล้าโดนดามเมจของเราเลยครับมีแต่คนหนีเราเดี๋ยวเราไปฟาร์มดาบแดงกันอีกเล่มดีกว่าดาบแดงอีกเล่มเหรอดาบแดงอีกเล่มและตอนนี้ครับผมก็ได้ดาบแดงสองเล่มนะครับผมคือมูลาดคนเดิมเพิ่มเติมคือดาบแดงสองเล่มดีว,ว่าจะแรงขนาดไหนน่าจะเอาแครี่ตายได้แล้วแหละลองดูเดี๋ยวเธอให้หลังเก็บสเต็ปสามสองหนึ่งไปกันชับๆๆๆๆเมตายแล้วเก็บสเต็ก 3 2 1มาแล้วช,ช,ชึบช,ชึบจมบแลบวชบบจับ,บตายเลยว้าวตอนนี้คือขึ้นอรอดตายหมดเลยนะครับผมแต่ว่ามันพอยังยังไม่พอเราจะไปสู่ดาบแดงเล่มที่3ครับไปกันได้และและตอนนี้ครับผมก็ได้ดาบแดงเล่มที่3แล้วมาดูกันว่าจะแรงขนาดไหนผมเก็บสทเต็งแล้วครับดาบแดง3เล่มจะไปยังไง2 1จับจับไอ้หายคลิปซี่ว้วคลิปซ <like kick S 3> ี่เกือบหมดหลอด อยู่ไหนกันนะวิบุละไอตัวนี้เรียบร้อยจ้าแรงกันจ้าสามสองหนึ่งแรงไปกันปัับดับแดงสามเล่มมาแล้วจ้าไม่เกร์หนีเลยไอพ่อมาหนีก่อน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  ผมจะเติมดาบแดงอีกหลายหลายเล่มเลยนะครับแต่ก่อนที่ผมจะไปเติมดาบแดงครับผมอยากแนะนําให้ทุกคนรู้จักกับใครที่กําลังมองหาร้านเติมเกมผมขอแนะนําเติมโค้ดเกมด้วยบริการที่เปิดมานานกว่า4ปีแค่ดีดีไม่หนีไม่บิดสําหรับ r v ครับแค่เติมผ่านโอเพนดีดสะดวกจ่ายเบาเข้าไวง่ายกว่าเติมเองและร้านก็ยังรับเติมเกมอื่นอีกเพียบคิดากจะเติมเกมคิดถึงเติมโค้ดเกมติดต่อได้ทาง Facebook Fanpage และไลน์ออฟฟิเชียลนะครับตามช่องทางนี้เลยคุณด้วยดาบแดง3มเล่มแรงเบา ก้อนแรงจะได้อยู่นะแล้วคุณรู้เปล่ามีอะไรแรงกว่านี้อะไรเหรอดาบแดงสี่เล่มยังไงเล่าเดี๋ยวเราจะไปฟามให้ได้ดาบแดงสี่เล่มกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะแรงขนาดไหนครับและตอนนี้ครับผมก็ได้ดาบแดงสี่เล่มแล้วเดี๋ยวเราไปลองปันกันดูครับว่าแรงขนาดไหนสามสองหนึ่งใกล้เหลือเกินใกล้เหลือเกินขกาับเลยชับๆโอ้โดนหักทางตายเลยอยาไปซับในบ้านไปแล้วจ้าอุ้ยครื่องอเลยไปต่อชึบชึบ จับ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 จโอ้โหเริ่มไม่เข้าแล้วครับเพราะเขาเกาะเยอะเหลือเกินสงสัยผมต้องขายรองเท้าเป็นจอกเกาะทักงชิ้นแล้วว่ะผมหัวแยกขายรองเท้านะครับขึ้นเป็นมูราปะสานละกันเพราะมูราปะมีรถคูดาด้วยนะครับมองมองอยู่และจับโอ้ยจับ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 โอ้เห็นเลือดเอวสู่เปล่าไม่ผมตายเลยตายแล้วเก็บสเต็กสามสองหนึ่งกบก็กบวะกบกูก็เล่นโอ้ยเดี๋ยวมันโดนมันเล่นแต่จับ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 อื กบก็เจ็บเหมือนกันแหละวะมีคนเกิดมาแล้ว3 2 1หยานจะเป็นไงพี่หยานพี่หยานจะโอ๊ยกบจะตายสามสองหนึ่งไปกันจึ้นครึ่งหลอดหลังๆเราเริ่มสับไปเข้าแล้วครับเพราะเขาเริ่มเกาะเยอะแล้วครับสามสองหนึ่งและเข้าไปหาหนุ้งหยานแล้วสับโอ้ยแตกเลย และผมอยากได้ความแรงมากกว่านี้ครับผมจะขายโซลิเวอร์ทิ้งขึ้นโบเกตอีกชิ้นหนึ่งแต่เราจะไม่มีรถคูดาวครับคูดาวเราจะแค่สามสิบเปอร์เซ็นต์พอไหมเดี๋ยวลองดูชึบชึบชึบสามสองหนึ่งไปกันเถอะชึบชึบอ้ยทันอยู่จับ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 ฝันหาไม่ค่อยเข้าครับปัญญยาดเกาะเยอะเลยเกินครับแต่ว่าถ้าตัวอื่นไม่แน่สามสองหนึ่งไปแล้วชึบจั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 บโอ้ข้างหลังเจ็บมาก กูก็เจ็บเหมือนกันตอนนี้กูอยากกั็จะเข้าหลังระวังด้วยระวังด้วย3 2 1มองมองอยู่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 ปุ๊บปอ่ะอ่ะตายแล้วไม่หันสามสองหนึ่งคลิกซี่คลิกซี่สองหนึ่งมาหน่อยมาหน่อยเฮ้ยยังไม่ทันไอ้เย็นโดนคุณดาวไม่พอหนีก่อนหนีไอ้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 หย่าอย่าอย่าไอ้ไอ้ไอ้ ผมอาจจะต้องเปลี่ยนจากโบเก้นนะครับเป็นลองกินุตแทนนะครับอาจจะนอกที่เราเทสมานิดนึงเพราะว่าเราต้องการลดคู่ดาวนะครับไม่งั้นเนี่ยจะเป็นภาพอย่างเมื่อกี้ครับเกือบตายครับสา1และออกเดินทางได้ชับช็อชอตเจ็บมากเจ็บหนักเก็บสเปรยดและ3 2...1... คลิกซี่แกไม่รอดแน่ชืบชืบเออเกี่ยวก็เกี่ยวเอออุ้ยหลังเข้ายานก็ยานอยู่วะไหนลองดูหน่อยเด้เชิบชบชืบชิบแล้วสัตัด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 ตัายคู่เลยและจบบานเรียบร้อยครับผมและนี่คือไลน์สุดของมูลาครับอย่าลืมกดซับกันด้วยครับบ๊ายบาย